ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาจุงฟาวแล้วนะคะ หนาวโคตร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 ของความหนาว สวยแบบสุดยอด อันนี้เป็นวิวรอบๆยอดเขาจุงฟาว ทุกคนเป็นไงบ้าง หนาวเกินคำบรรยายค่ะตอนนี้ แต่วิววันนี้สวยแบบสวยโคตรๆอ่ะ โคตรๆของความสวย เป็นไงบ้างคะลูกทัวร์ของเรา
ตอนขึ้นไก่ไปนิดนึง
เราลงเยี่ยมค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศดีขึ้นแล้วนะคะ เนื่องจากหา iPad เจอแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไป กินเดนบอดต่อไป Interlaken ไปช้อปปิ้งใน Interlaken แล้วก็ไปกินข้าว
วิวภายนอกตอนนี้ขอบอกได้คำเดียวว่าสุดยอด เหนือคำบรรยายใดๆ
สวยมากๆค่ะ เอาไว้สวยจริงๆ แล้วกลับมาอีกแน่นอน จะมาฮันนีมูนเดี๋ยวอาจจะก่อนฮันนีมูนจะพาพ่อแม่มา
ยังหาไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นพาพ่อแม่มาดีกว่า
แต่ตั้งใจว่าจะเป็นเมืองที่จะมาฮันนีมูนให้ได้
ความไม่กำลังเค็ม
เป็นไงบ้างคะพี่เบิร์ต
เก็บ
ฮะ พี่เบิร์ตรู้สึกดียังคะ
ตอนนี้เรากินชิป อร่อยพร้อมกับดูหิมะ มันเยี่ยมยอดจริงๆค่ะ
อยากให้เห็นวิวที่เหมือนกับลูกตาเห็น ภาพที่ออกมามันโดนกระจกขวางกั้น มันอาจจะไม่สวย เหมือนภาพที่เราเห็นด้วยตานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซมแอนไลน์นะคะเป็นเมืองเล็กๆในเทพนิยาย
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว ครับเป็นไง
บ้านเมืองเขาน่ารักมาก
อืม
จะเห็นว่าตามฝาผนังที่บ้าน เขาจะมีการวาดรูปต่างๆ เป็นเรื่องเป็นราว ดูแล้วแบบว่ามีสีสัน เราเดินข้ามแม่น้ำไลน์มานะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายแม่น้ำไลน์ให้ดู เดี๋ยวเราจะกลับไปถ่ายบรรยากาศของแม่น้ำไลน์ให้ชมอีกครั้งหนึ่ง แต่มาครั้งเนี้ย
อืม
เสียใจนิดนึงที่เราไม่ได้ล่องแม่น้ำไลน์เนื่องจากแม่น้ำไลน์ยังแห้งขอดอยู่นะคะ ยังไม่สามารถล่องเรือได้ สัญญาว่าจะกลับมาล่องเรืออีกครั้งหนึ่ง
สวยงามมาก สวยงามมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเรนฟลอร์นะคะ ของแม่น้ำไนล์เขาว่าที่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นน้องๆของไนแองการาแต่จุดที่เราเดินมายังเห็นน้ำตกไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามเดินไปให้เห็นน้ำตกในจุดที่ใกล้ที่สุด
เราจะลองข้ามดู
เราจะลองข้ามดูว่าจะสามารถข้ามได้ไหม ได้ยินเสียงของน้ำตกอลังการมากค่ะ สวย สวย ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเรนฟลอร์นะคะ
ลาย
ไรฟอร์ เห็นปะคะ เขาว่าเป็นน้องๆของไนแองการา ตอนนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตก
ตอนนี้อยู่ไหน
เซมไรอะไรนะไลฟอ
ไลน์ ฟอ
ร์ที่ Switzerland นะคะเขาว่าที่เนี้ยเป็นน้องๆไนแองการาค่ะ
โอ้โห
เราเสียค่าเรือข้ามมา8 ฟรัง
ว่าไงไกด์ ชื่ออะไรนะไลน์ฟอร์ แล้วข้ามมาจากฝั่งนู้น เสียไป8 ฟรังนะครับ
เสียตังค์ไปแปรฟัง
นี่ทางเดินขึ้น เป็นบริเวณเกาะ
สะพานปะ
เป็นไงบีม
สวยมากอากาศเย็นแต่แดดร้อน สะพานไหมคะ
โอ้มีสะพาน ข้างบนมีปราสาท มีฝรั่งมาแจมด้วยนะครับ
วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยหิวด้วย
ไม่ต้องกินแล้วเสียค่าเรือไปแล้ว
หิวข้าว เรือมาแล้วเหรอ เรือมาแล้วอีกลูกนึงสิใส่ตรงนี้ลูกนึง
เราก็เดี๋ยวค่อยอันรูปมันไหนไม่สวยเราก็ไปลบเอาอย่างนี้ไง
ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
เออใช่
โม
พลอยว่าไง
ไปฮัลโหลไป
โชว์เสียงหน่อยสิเซโลหน่อยสิศิลปินเรา
พอ
<laughs> นี่บ้านพี่คอนนะครับ น่ารักมาก นี่มีคนนอนกลนอยู่
คนนอนกลนอยู่หนึ่งคน
<laughs> ที่เกิดเหตุ
7 ขวบ
ตัวนิดเดียว
คน
หนักประมาณ10 โลแต่กลดังมาก
เออ กรนตั้งแต่5 ขวบเขาเริ่มหัดกรนตั้งแต่5 ขวบ
หรอ
นี่เมื่อวาน
อ
อันนี้เมื่อวาน
กลดังมาก
ืม
ใช่เมื่อวานอากาศดี ถ่ายเอาพ่อหนูออกไปตากข้างนอกแล้วก็ถ่าย รูปกัน นี่ ที่ทำงาน
อืมเอากล้องไปถ่ายด้วย
ไม่ส่งเสียงเลย
น่ารัก กดเบียร์
นี่พี่เบิร์ดนะครับ ไกด์ของเรา
ไกด์ของเราคล้ายๆทหาร
พาวิ่งซะเหนื่อยเลย ทหารเกณฑ์
เหมือนฝึกทหาร
ผัดหนึ่ง
เหมือนไหม ต้องเป๊ะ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 ตลอดอันนี้เพื่อน อันนี้ไปเล่นไอซ์สเก็ต
เพื่อนที่กับไอ้หกไข่
ตีตูดพี่บีหมอเห็นพี่พลอยเล่าให้ฟังอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาอ๋อคนนี้เหรอ
คนนี้เลย
ที่เล่นอะไรนะเขาเรียกฮอกกี้ป่ะ
ฮอกกี้
ไปบับเข้าไป
เนี่ยใช่ป่ะแต่คนนี้
ใช่ใช่ใช่อเล็กน่ารักอ่ะ
ลาส
ใส่หมวกก็น่ารัก
อันนี้ผมแดงผมทอง
ตอนนี้เราผ่านเมืองโรซานนะคะ เป็นเมืองทะเลสาบ ของในหลวง แต่ตอนนี้เข้าอุโมงค์แล้วถ่ายอะไรไม่เห็นแล้วค่ะ ตอนนี้เราผ่านเมืองโลซาน เมืองที่ในหลวงมาอยู่นะคะ ตอนนี้จะมองไปจะเห็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่ เห็นบ้านริมทะเลสาบ ทะเลสาบที่นี่กว้างมากๆ มองไปสุด ทางออกไปแต่แสงที่หน้าต่างจ้ามาก อาจจะทำให้เห็นภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ข้างหน้าตรงนั้นคือเมืองโลซานทั้งเมือง สถานีนี้เราไม่ได้แวะนะคะ เราแค่ผ่านเพื่อไปยัง Geneve เราจะไปช้อปปิ้งกันต่อที่ Geneve ค่ะ เพื่อต่อ TGV ไปปารีส ปารีส ฝรั่งเศส เป็นเมืองแห่งทะเลสาบจริงๆ ทะเลสาบมองไปจนสุดสายตา ไม่รู้ว่าจบที่ไหนเลย เนี่ยค่ะ มองไปจนสุดสายตา เป็นท้องน้ำ แต่เนื่องจากแสงอาทิตย์จ้ามาก ทำให้เราอาจจะไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนนัก นี่ข้างหน้าตรงนั้นคือเมืองโลซานทั้งเมืองเลยค่ะ นั่นคือเมืองโลซานทั้งเมืองนะคะ สถานีนี้เราเพียงผ่านมาแล้วผ่านไป ข้างหลัง เนื่องจากคุณภาพกล้องมันไม่ดีนัก ถ้ามองไปก็ยังเห็นว่าเป็นภูเขายังมีหิมะปกคลุมภูเขาอยู่บ้างเล็กน้อย
สวัสดีครับทีมงานอยู่ไหนกันแล้วครับ
ตอนนี้เราที่อยู่ที่หอไอเฟลนะคะ
หอไอเฟล
หอไอเฟล
สูงมาก
คนเข้าคิวรอกันเป็นแถวเลยนะครับ
ไม่มีแดดเลย
อันนี้สำหรับ ต่อ
ฝั่งนี้คนเดินขึ้น
อันนี้คือลิฟต์นั่นดูลิฟต์ติดูลิฟต์กำลังขึ้น
ลิฟต์
มีลิฟต์กำลังขึ้น
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเพราะไม่คิดไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่า
นี่บริเวณใต้ฐาน
ไม่อยากมาแล้วกลัว กลัว
นี่เป็นบริเวณด้านหน้าอีกบริเวณหนึ่งนะครับ ทีมงานกำลังเดินมา
ฮัลโหล
ช่วง
มีมันต้องบริจาคด้วยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เห็นไหมเห็นมีเงินด้านหลังอ่ะเป็นยูโร20 ยูโร10 ยูโร นะ
เหมือนเมืองไทยนั่นแหละที่พวกให้หมาให้รู้จักเงินสดบ้าบอเนี่ย
เออนั่นแหละ
บีมเคยรับซองมันมาแล้วบีมไม่ให้มันยืนด่า
คือ บอกว่าอะไร
ก็มาเอาซองแล้ว
นี่ทีมงานกำลังบ่นกันอยู่นะครับ
เข้าไปในร้านเว้ยคือเขาแบบบีมกำลังเดินซื้อของอยู่ในห้างแบบ ห้างไม่ใช่ห้างใหญ่โตเป็นแค่แบบ ยื่นซองมาให้ ซองอยู่หน้าร้าน ซองเอาตังค์
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้ว
เราอยู่ในช่องซาลิเซ่
ช่องเซลิเซ่คนละบองมาเช่คนละที่กันใช่ไหม มาทำอะไรเนี่ย
จะมาซื้อหลุย
ไฮโซจริงๆเลย
ไปดูชัย
ฝั่งนี้ประตูชัยนะครับ
วิ่งค่ะวิ่งค่ะ
พาวิ่งนะครับข้ามถนนเร็วๆแดงแล้ว